สวัสดีครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ นะครับสิมาใส่ลอบนะครับ แต่ว่าเป็นลอบปลานะครับพี่น้อง พอดีเห็นลอบปลาวันนี้เพิ่นใส่นะครับ ถือปลามีแต่โตใหญ่ๆนะครับโตงามๆนะครับ ใส่ตรงริม สวัสดีครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ นะครับสิมาใส่ลอบนะครับ แต่ว่าเป็นลอบปลานะครับพี่น้อง พอดีเห็นลอบปลาวันนี้เพิ่นใส่นะครับ ถือปลามีแต่โตใหญ่ๆนะครับโตงามๆนะครับ ใส่ตรงริมน้ำไหลมานะครับ น้ำสิไหลลงท่อนะครับ ก็เลยว่ามื้อนี้ว่าสิลองมาใส่มึง ใส่อีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ นี่หลังนี่ วางไว้คือเพิ่นนี่แหละครับ วางไว้สิเนาะพี่น้องเนาะ ไปบ่นี่ อยู่บ่ กะ ตัวนี้ใส่ดักตรง ปลามันสิเบินขึ้นนะครับ กะหักต้นไม้ กระหน่ำไหลลงท่อตรงนี้นะครับปลากระปืนขึ้นมาตรงนี้ปลา สิมีช่องตรงนี้นะครับก็ลองใส่เบิง นะครับบรรห้ามัน นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งฟังพี่ ก็เห็นปลาคือกันครับ ปลาหลายคือกันนี่ครับ จวดจาดจวดจาดเลย นี่เห็นเลยครับนี่ แต่บ่ฮู้ว่าสิใส่จังใดลักษณะนี้ นะครับ พี่น้องเคยใส่หน้าท่อหลังท่อจังใดนะครับจะได้ก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลกันครับ เดี๋ยวจังใดก็ คอยเบิ่งผลอีกที่หนึ่งนะครับ ขามขึ้นพุ่นละครับ ครับผม
เดินหน้าต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต2กรมประชาสัมพันธ์
เอาพี่น้องเช้ามื้อใหม่ครับ มาเบิ่งมาชมนำกันนะครับ มื้อวานที่ได้วางรอบไว้นะครับ มาเบิ่งว่า ผลงานสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็มาวางรอบไว้ตรงหน้าปากท่อตรงนี้นะครับ สิถืกบ่ เดี๋ยวมาชมผลงานนำกัน รอบแบบนี้สิถืกบ่ โอ้ บ่ถืกพอโต บ่มีพอโต โอ้ ใส่ไว้ก่อน ใส่ไว้นี่ละ บ่ถืกพี่น้อง บ่หมาน บ่หมาน โสหลุบครับ ทีมงานโสหลุบอีกแล้ว <laughs> ครับ เอา เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้ครับ ถืกบ่ฝั่ง น้ำก็ลงแฮงครับพี่น้อง น้ำลงแฮงครับ โอ้ นี่ก็บ่ถืกคือกัน เออ มื้อนี้ก็บ่ถืก แต่ว่าปลานี่ขึ้นหลายเด้อพี่น้อง ปลานี่ขึ้นหลาย บรรยากาศดีคักครับพี่น้อง ปลาก็บ่ถืก แต่ว่าบรรยากาศยามเช้านี่ดีดีครับพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังสิขึ้น ตอนนี้อากาศก็ประมาณ 21 องศาครับ อากาศกำลังพอดี หนาวพอดีนะครับ ก็ใส่รอบก็บ่ถืก <laughs> ก็ถือโอกาสถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ยามเช้า ยามเช้าบ้านเฮานะ หากิน หาอยู่บ้านเฮา แล้วก็วิถีชีวิตบ้านเฮาครับผม ก็ตรงนี้ก็มีปลา ปลาข่อนะครับ มีแต่โตงาม โตส่ำไข่นี่พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิใส่จั่งใด สิเอาจั่งใด นี่รอยเต็มครับ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง แนมบ่เห็นเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จากลาไปเพียงแต่เท่านี้นะครับก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ